อ่ะพูดค่ะ
ไม่รู้จะพูดอะไรพี่
อ่ะ
มาจ่ายงานมาทำงาน
ประกาศดิ
อันนี้ลูกน้องหนูทั้งนั้นแหละ
เอาขายสิคะ ขายทุเรียนยังไงคะ
ลูกน้องแล้วหนูลงนี่เหรอ
เปล่าค่ะหนูร้านนี่
เอาเร็วขายทุเรียนยังไงคะ
พี่ ไม่รู้ไม่มีเซนส์อ่ะหลอกขายอย่างเดียว
เอาขายนี่สองลูกเนาะ
นะ เดี๋ยวพี่เอาไว้ได้ไหมตัดนะเป็นหลงตัดแต่เป็นตำหนิเนื้อเขาจะแน่นกว่าตัวนี้หน่อย แต่ตัวนั้นแหละเขาจะติดนิ่มพรุ่งนี้ก็ทานได้แต่เขาจะนิ่มหน่อย
นี่ลูกละเหรอคะ
โลละค่ะ
อ๋อโลละ
ลูกหนึ่งก็ประมาณโลบางลูกก็ไม่ถึงโล
อ๋อเหรอคะ
ที่เขาแตกเนี่ยเพราะอากาศเขาร้อน
แล้วรส
หวานมันเหมือนกันแต่เขาจะติดนิ่ม
มันเละ อ๋อนิ่มเหรอคะแล้วเขาควรจะกินหลงนี่ควรจะกินแบบไหนคะ
ค่ะ คือกินนิ่มนิดๆแต่อย่ากินนิ่มมากเพราะนิ่มมากมันจะเละบางทีคนบางคนเขาไม่ชอบ
กินนิ่มจะหวาน
ต้องกินแบบว่านิ่มพอดีกินกินกรอบนอกนุ่มในก็ไม่ได้
เพราะว่ามัน
อ่า
มันจะมีแต่ความมันหวานนิดๆมันจะไม่อร่อย
ไม่เหมือน มันจะมันแค่นั้น
เหรอคะ
ค่ะ
มันไม่ใช่
แล้วขนาดไหนกำลังกินนะคะแบบไหน
ก็เหมือนซึ่งปิงหลุดใหม่ๆหรือเคาะแล้วหลวมอ่ะ อันนั้นอร่อยแต่
เนี่ย
อร่อยไม่อร่อยของหนูก็อร่อย
อ่ะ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 ค่ะ
เนี่ยพี่ฟังเสียงตัวนั้นอ่ะคือทานได้อร่อย มันต้องประมาณนี้อร่อย
เอาคิดโล 80เหมือนกัน
ถ้าประมาณนี้อร่อยแต่ตัวนี้เขาจะติดนิ่มไปหน่อยค่ะ
เหรอคะ เอาที่อร่อยอะค่ะ
นี่200นี่200นะ
โอเคไหมคะ
คิดโล 80
คิดโล 80
อ้าวแล้วโลเท่าไหร่อะคะ80 เหรอคะ
อันนี้ 80มัน 2 โล
คิดโล 80
2 โล 4มาถึงนี้ เออมาถึง2 โลครึ่ง
พี่นั่งเก้าอี้อาจจะไม่ถึง 4 โล
แล้วเราไปได้ทานได้เลยเหรอคะ
ถ้านั่งยองๆ
ได้เลยค่ะ
ได้กินได้เลย
มันสุกแล้วค่ะสุกแล้ว
แต่ว่าพี่นั่งนะพี่ถึงแน่
ได้
แต่มันเป็นตัดไม่ใช่ลวก
ไม่สุกเพราะว่าต้อง
อะหมายความว่า
ตัดคือมันจะไม่เละ
คือ ทุเรียนตัดมันจะไม่เละแต่
เหมือนลวก
อ๋อ
ถ้าร่วงหล่นมันจะเละค่ะ
ถ้าสีแดงเนี่ย
ไม่เคยเพราะเป็นคนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ
มันอร่อย
อร่อย
แต่ซื้อไปฝาก
อ๋อ
คุณพ่อนิดนึงโอเค
ร่วงเหมือนมันงอมอ่ะเหมือนมะม่วงมันงอมมันร่วงอ่ะนั้นจะหวานจัดแต่ถ้าอยู่บนเราตัดมาหรือสอยมาบ่มเนี่ยมันก็ยังสุก
อ๋อ อันนี้กี่วันแล้วคะสอยมากี่วันคะโอเคค่ะถ้ากินได้เลยพรุ่งนี้ทานได้เลยใช่ไหม
อันนี้กินได้เลย ค่ะ วันนี้ก็ได้
วันนี้ก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้
ถ้าพรุ่งนี้มันจะงอมไปไหมคะ
ไม่งอมเพราะว่ามันเป็นตัด
โอเคค่ะ ที่ลับแลจะไม่ใช่มีเฉพาะทุเรียนอย่างเดียวนะคะ จะมีมังคุด และลองกองด้วยค่ะ ลองกองค่ะลองกองค่ะ ไปดูที่ไหนกันดี หนูเดินไม่ครบอะค่ะ ทุเรียนทุเรียนอันนี้ลูกใหญ่ค่ะ ถ้าจะเป็นหมอน ถ้าจะเป็นหมอน ขอถ่ายคลิปหน่อยนะคะ ขอถ่ายคลิปหน่อยนะคะ อันนี้โลละ50ค่ะทุเรียนทุเรียน อะไรคะเนี่ยหมอนทอง หมอนทองสุกค่ะ อ๋อด้านหลังนี่ยังไม่สุกเหรอคะ
มันยังไม่สุกอันนี้สุกแล้วค่ะ
อ๋อ อันนี้ยังไม่สุกค่ะยังไม่สุกลูกใหญ่มากเลย ลูกใหญ่มากเลยค่ะ ตรงนี้นะ